ที่ดินแปลงนี้ครับติดถนนลาดยางถึงสองด้านเลยทีเดียวเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาครับเดิมทีเจ้าของบอกขายในราคา สามแสนห้าหมื่น บาทครับแต่ราคานี้เราไม่ขายแล้วครับวันนี้ครับลูกค้าคนไหนที่เจอโชคดีครับราคาเหลือเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ว้าวราคาดีมากๆเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะตั้งอยู่ในเขตของตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับแล้วก็เป็นแปลงที่ดินเนี่ยที่เข้ามาจากเส้นถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับเพียงแค่สี่ร้อยเมตรนะครับเลี้ยวซอยเข้ามาเนี่ยปุ๊บก็จะเจอแปลงที่ดินแปลงนี้เลยครับซึ่งแปลงนี้ครับจะขับรถผ่านตลาดวิเศษผ่านคลาวเซรามิกนะครับมาประมาณราวๆหกร้อยเมตรนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสะดวกสบายต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับอย่างเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยจะอยู่ใกล้กับแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับเพียงแค่สองกิโลครึ่งเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศูนย์กลางชุมชนของเขาขลุงนะครับเช่นอบต.นะครับแล้วก็วัดไผ่สามเกาะมีตลาดนัดนะครับรัศมีระยะทางเนี่ยก็เพียงแค่สามกิโลเมตรเท่านั้นนะครับขับรถไม่ถึงห้านาทีเนี่ยก็พบเจอความสะดวกสบายต่างๆนะครับแล้วก็บริเวณเขตของเขาขลุงตอนนี้เจริญมากขึ้นนะครับเพราะว่าเส้นทางตลอดเส้นทางที่มาจากบ้านโป่งนะครับจะเริ่มกลายเป็นถนนสี่เลนกันหมดแล้วถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเข้าไปที่ตลาดบ้านโป่งนะครับซึ่งตลาดบ้านโป่งเนี่ยครับก็จะมีระยะทางเข้ามาที่ดินแปลงเนี่ยเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรส่วนคนที่ขับรถมาจากกรุงเทพเนี่ยถือว่าสบายมากๆเลยนะครับเพราะว่าระยะทางเนี่ยเพียงแค่ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วนะครับจากขนส่งสายใต้ใหม่นะครับเก้าสิบเอ็ดกิโลนะครับผมด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นถนนลาดยางที่อยู่ทางด้านของฝั่งทิศเหนือนะครับฝั่งทิศเหนือเนี่ยจะมีห้องพักนะครับอยู่มากมายหลายห้องเลยทีเดียวนะครับส่วนซ้ายมือของเราเนี่ยจะเป็นแปลงที่ดินที่เขาถมเอาไว้แล้วนะครับซึ่งเสมอกับถนนเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีชาวบ้านนะครับเขาก็จะเอาวัวมาฝากไว้กินหญ้านะครับเราก็จะต้องข้ามลวดนิดนึงปุ๊บอ่าแต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้ปล่อยไฟไว้นะครับ ในแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับเขาก็จะมีแนวเขตรั้วที่เขาปักเอาไว้แล้วแต่ว่าไม่ได้ล้อมรั้วลวดหนามแค่นั้นเองแต่มีเสาเขตแบบถี่มากนะครับถ้าเกิดเราเห็นจากรัศมีถนนจริงๆแล้วเนี่ยมันเหลือไปจนชนกำแพงเนี่ยประมาณราวๆสิบถึงสิบสองเมตรเลยทีเดียวถือว่าแปลงนี้กว้างนะครับได้ถนนสองด้านถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแนวนี้เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการที่จะปลูกสร้างบ้านพักอาศัยนะครับต้องบอกว่าแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่เราประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการถมนะครับเดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบกับแปลงของทางด้านฝั่งเพื่อนบ้านนะครับอย่างเช่นแปลงที่อยู่ทางด้านของฝั่งทิศตะวันออกทางด้านนี้นะครับซึ่งเพื่อนบ้านเนี่ยจะมีพื้นที่ที่ต่ำกว่าเรานะครับของเราเนี่ยจะถมเพิ่มขึ้นมาสูงแล้วนะครับเพราะฉะนั้น สำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่ต้องการเนี่ยประหยัดในเรื่องของการปลูกในการถมดินไปได้เยอะเลยเพื่อที่จะปลูกสร้างบ้าน ส่วนแนวเขตด้านหลังก็จะติดแปลงเพื่อนบ้านอีกแปลงหนึ่งนะครับขนาดเล็กแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ข้างในนะครับแปลงแปลงนี้เลยนะครับแนวขอบเขตเนี่ยเขาจะล้อมรอบเอาไว้แบบนี้แล้วนะครับรูปแปลงนะครับจะเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับอย่างด้านหน้าที่อยู่ทางด้านของฝั่งทิศเหนือนะครับจะมีความกว้างอยู่ราวประมาณ สิบเจ็ด เมตรครับส่วนด้านข้างนะครับที่เป็นถนนลาดยางเหมือนกันนะครับทางด้านฝั่งทิศตะวันตกจะมีความลึกอยู่ราวประมาณ สิบเก้า เมตร ส่วนทางด้านฝั่งทิศตะวันออกที่ติดกับเพื่อนบ้านนะครับก็จะมีความลึกอยู่ราวประมาณ สามสิบ เมตรนะครับเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาเจ้าของอยากขายด่วนนะครับเพราะว่าเขาจะต้องเดินทางไกลในการที่จะมาดูแลที่ดินแปลงนี้ก็เลยไม่อยากจะมีภาระเอาไว้นะครับก็ราคาถือว่าดีเลยทีเดียวจากเดิมทีตั้งไว้ที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับตอนนี้ลดให้เลย หนึ่งแสน เหลือ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นข้อแม้เพียงข้อเดียวนะครับนั่นก็คือลูกค้าออกค่าโอนเองครับแต่ผมถือว่าคุ้มนะเพราะว่าเราเสียค่าโอนนะครับอยู่ประมาณราวๆหลักพันแต่ได้รับส่วนลดเป็นแสนเลยทีเดียวนะครับทั้ง ไฟฟ้าน้ำประปาหน้าแปลงอินเทอร์เน็ตแถวนี้ก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยังคงใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายใครสนใจอยากจะซื้อเก็บเอาไว้นะครับที่นี่นะครับผมมองว่าน่าจะมีการพัฒนาในอีกอนาคตข้างหน้าอันเร็วนี้นะครับใครที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คุณขวัญกับคุณเจได้เลยนะครับส่วนวันนี้ผมณัชนนท์และทีมงานทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย